แซ่บบ้างนานๆครั้ง วีเจจ๋า กับการใส่ชุดว่ายน้ำที่ทำไอจีเดือดไม่เปลี่ยน ยังสวยแซ่บและหุ่นดีไม่เปลี่ยน แม้ว่านานๆที ดาราสาวดีกรีด็อกเตอร์อย่างสาวจ๋า ณัฐฐาวีรนุช จะโพสต์ภาพแซ่บๆในชุดว่ายน้ำในไอจีสักครั้ง อย่างล่าสุดสาวจ๋าก็โพสต์ภาพสุดเผ็ดในชุดว่ายน้ำแบบรัวๆ แถมแต่ละรูปเห็นแล้วต้องร้องอื้อหือ สวยจึ้งแตกแตนทั้งนั้น เล่นเอาไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียว